สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เอกบูรพานะครับก็มีเหรียญวัตถุมงคลนะครับมาให้พี่ๆได้รับชมแล้วก็รู้จักกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญ องควิธานนะครับของหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอญจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเหรียญนี้นะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นอักขระยันต์แบบนี้นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเป็นยันเกาะเพชรนะครับ นี่นะครับโดยตัวเหรียญนะครับก็ไม่ได้มีชื่อวัด หรือปีพศบอกแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญแปลกนะครับที่ บางท่านนะครับก็อาจจะไม่มีข้อมูลนะครับถ้าเห็นเหรียญแบบนี้นะครับแต่เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่ มีพิธีการจัดสร้างที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่จำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยเท่าไหร่นักนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าเป็นอักขระยันต์แบบนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อมหาโพธิ์นะครับวัดคลองมอญจังหวัดชัยนาทนะครับ จะสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับในปี 2536 นะครับพิธีเสาห้านะครับโดยหลวงพ่อมหาโพธิ์นะครับเป็นผู้ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับในพระเหรียญรุ่นนี้นะครับ โดยพุทธคุณนะครับก็เด่นทางด้านนะครับกันภัยแคล้วคลาดแก้อาถรรพ์แก้ดวงตกต่างๆนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันเกาะเพชรแบบนี้นะครับ โดยหลวงพ่อมหาโพธิ์นะครับท่านก็เป็น ลูกศิษย์นะครับสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับโดยท่านได้เรียนวิชาคมต่างๆนะครับจากตำรับตำรานะครับจาก หลวงพ่อบุญยังนะครับซึ่งหลวงพ่อบุญยังนะครับก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแล้วก็ หลวงพ่อมหาโพธิ์นะครับท่านก็เป็นหลานแท้ๆนะครับของหลวงพ่อบุญยังนะครับก็ได้ ร่ำเรียนวิชาต่างๆนะครับมาจากหลวงพ่อบุญยังนะครับซึ่งเป็น ศิษย์เอกนะครับ เท่ากับว่าหลวง พ่อมหาโพธิ์นะครับท่านก็เป็น ลูกศิษย์นะครับสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับท่านก็ได้ปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้มานะครับ นี่นะครับก็คนในพื้นที่นะครับก็ มีประสบการณ์มากนะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างน่าจะประมาณ500เหรียญเท่านั้นนะครับมีทั้งพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะครับในเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ โดยเหรียญนี้นะครับผมก็ได้ไปพบเจอนะครับตามแผงพระนะครับที่ไปเดินมานะครับก็ได้มาในราคาหลักร้อยนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับก็มีผู้สนใจนะครับขอแบ่งเช่าบูชาไปแล้วนะครับในราคาหลักร้อยกลางๆนะครับก็ พอจะได้ นิดๆหน่อยๆนะครับในสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ โดยตอนที่ผมซื้อมานะครับผมก็ไม่ทราบ ข้อมูลที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากมันไม่มีอะไรบอกเลยนะครับแบบนี้นะครับผมก็ซื้อแบบวัดใจมานะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ ถือว่า ได้มาในราคาที่ถูกนะครับไม่ได้แพงนะครับแล้วก็เหรียญนี้นะครับมีการเล่นหากันในราคาหลักร้อยกลางๆนะครับ นี่นะครับก็มีผู้ขอแบ่งเช่าบูชาไปแล้วนะครับก็เตรียม รอจัดส่งให้พี่ๆเขานะครับก็เลยถือโอกาสนะครับนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้พี่ๆได้รับชมนะครับความสวยงามของตัวเหรียญกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับอักขระยันต์ชัดเจนนะครับ นี่นะครับมีตัวอุด้วยนะครับตัวอะนะครับ นี่นะครับ ซึ่งตัวผมเองนะผมก็ยังอ่านอักขระยันต์ได้ไม่แตกฉานนะครับก็เลย อาจจะ ไม่ได้มีความรู้เรื่องอักขระยันต์มากเท่าไหร่นักนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันเกาะเพชรแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลายเส้นต่างๆคมชัดนะครับนี่ครับ เป็นยันเกาะเพชรนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็น พระดีที่ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับแล้วก็มีค่านิยมในการเล่นหากันนะครับยังเป็นพระที่ไม่แพงครับหลักร้อยกลางๆนะครับในพระเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อมูลนะครับที่ชัดเจนนะครับก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเพื่อเป็นความรู้กันได้นะครับสำหรับพระเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวขอบตัดนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ผมได้มานะครับก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับไม่ได้มี ข้อมูลที่ชัดเจนมากมายเท่าไหร่นักนะครับ นี่นะครับก็มีเป็นข้อมูลนะครับที่มีการลงเล่นหากันในกลุ่มนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ องควิธานนะครับหลวงพ่อมหาโพธิ์วัดคลองมอญจังหวัดชัยนาทปี 2536 นะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ